ไพ่เล่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณและก็เขานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้นะคะพี่ไพ่นะคะจะเล่าเรื่องราวความรักแบบไหนนะคะให้เราได้ฟังกันนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันค่ะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าพลังงานของความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไร ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็น7ถ้วยนะคะ ใบที่2นะคะเป็น6ถ้วยค่ะ ใบที่3นะคะ8ถ้วยนะ ใบที่4นะคะเด็กถือเหรียญ ใบที่5นะคะราชาถือดาบบีว่ามีการโกรธกันอยู่มีการงอนกันอยู่นะคะเนี่ยแล้วก็7เหรียญนะคะ9เหรียญThe Lover นะ แล้วก็ The Magician นะคะ สุดท้ายนะคะก็เป็นไพ่9ดาบนะ พลังงานของคนธาตุน้ำนะคะรองลงมาก็เป็นธาตุดินนะคะแล้วก็ตามด้วยธาตุไฟนะคะ แล้วก็ธาตุลมนะ ราศีที่เจาะจงนะคะมีเพียงแค่ราศีเมถุนเท่านั้นนะคะมีเพียงแค่ราศีเมถุนแค่ราศีเดียวเลยค่ะที่ปรากฏออกมาบนหน้าไพ่นะคะแต่ก็ให้เน้นไปที่ธาตุน้ำกับธาตุไฟนะคะ จะเด่นใน2ธาตุนี้นะคะจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นาบีรู้สึกว่ามันมีประเด็นกันเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องราวให้หนักอกหนักใจกันเกิดขึ้นมีสถานการณ์ที่รู้สึกเหมือนกับว่า เหนื่อยนะคะทุกข์ท้อในใจปัญหาเล็กๆนะคะจนถึงปัญหาใหญ่ๆอะค่ะมันลายล้อมเข้ามาในความสัมพันธ์นี้จนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะมันไม่สามารถที่จะมีความสุขได้เหมือนเดิมนะคะ หรือนะการที่มันมีไพ่ของราชาถือดาบขึ้นมานะคะ แล้วก็มีไพ่ของเด็กถือเหรียญนะบีก็รู้สึกว่านะคะทั้งสองคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะจริงๆแล้วนะคะก็ดูเหมือนกับว่าจะมีคนที่ค่อนข้างปากไม่ตรงกับใจอยู่คนหนึ่งนะคะจะมีคนที่วางกรอบจะมีคนที่บังคับนะคะหรือให้อีกฝั่งหนึ่งนะทำตามใจนะคะหนึ่งคนจะเป็นแบบนี้แต่บีไม่รู้ว่าเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขานะคะส่วนอีกคนนึงนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างนะคะที่จะยอมให้กับอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ทีนี้นะคะการยอมบ่อยๆอะค่ะมันก็กลายเป็นไปว่าเกิดอาการอึดอัดนะคะเกิดอาการที่มีความรู้สึกว่า มันไม่โอเคแล้วในการที่จะยอมตลอดไปนะคะรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขรู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะกลับมาดีหรือว่ากลับมาราบรื่นได้เลยนะคะก็เลยกลายเป็นไปว่าทุกๆอย่างนะคะก็ระหองระแหงกันมานะคะระยะเวลาหนึ่งเลยแหละจนนะคะมีการตัดสินใจนะในการที่จะยุตินะคะความสัมพันธ์แต่บีอยากจะบอกว่า ในณเวลานี้เหมือนเป็นเพียงแค่การพักความสัมพันธ์นะคะแต่ยังไม่ได้เป็นการตัดขาดความสัมพันธ์กันจริงๆเพราะอะไรนะคะเพราะว่าไพ่6ถ้วยนะคะที่ขึ้นมาตรงนี้นะแล้วก็มีไพ่7เหรียญนะคะที่ออกมาตรงนี้นะคะไพ่2ใบนี้นะคะยังคงเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะยังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะยังไม่ได้มีการตัดขาดกันเกิดขึ้นแต่เพียงแค่ว่ามีการน้อยใจกันมีการไม่พอใจกันมีความรู้สึกว่าไม่มีความสุขเหมือนเดิมอ่ะก็ไม่รู้ว่า ความสัมพันธ์นะคะมันจะสามารถนะคะเดินไปกันต่อได้จริงๆไหมอ่ะมันมีพลังงานของความรู้สึกอะค่ะน้อยอกน้อยใจแบบนี้ขึ้นมานะคะเราตอนแรกเลยเนี่ยตอนที่มาเจอกันนะมันมีไพ่ The Lover ออกมาใช่ไหมคะบีก็มองว่า มันดูเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่เจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอกันหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะเป็นเพื่อนกันมาก่อนแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าอาจจะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะคะหรือว่าอาจจะเคยทำงานที่เดียวกันแบบนี้ก็ได้ค่ะเพราะมันมีไพ่6ถ้วยนะคะซึ่งบ่งบอกถึงการที่คุณสองคนนะคะมีอายุที่แตกต่างจากกันนะคะหรือถ้าหากว่าเป็นเพื่อนกันก็ดูเหมือนกับว่า ทัศนคติความชอบอะค่ะก็ยังมีความแตกต่างกันอยู่นะคะแต่ไม่ว่าอย่างก็ตามในวันนั้นที่รักกันดีนะคะมันเป็นพลังงานของความรักและความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าเติมเต็มซึ่งกันและกันจริงๆอันนี้คือเรื่องราวนะคะจากไพ่ที่บอกมานะคะในสถานการณ์ความสัมพันธ์นะ เรามาดูนะคะว่าแล้วอนาคตความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะ อนาคตความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ อัศวินถือเหรียญนะ ราชาถือถ้วยนะคะ อ้าว The Hierophant นะ 2ถ้วยนะคะ 8ดาบนะ Temperance นะคะ โอเค 5ไม้ ในอนาคตอะก็ยังคงจะต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกันนะคะเนี่ย 4เหรียญนะคะ และใบสุดท้ายของเรานะคะ The Tower ค่ะ โอเค เรื่องราวในอนาคตของความสัมพันธ์นี้นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่บีเห็นแล้วมันค่อนข้างชัดเจนนั่นคือการที่ความสัมพันธ์นะคะจะยังคงอยู่นะคะ ความสัมพันธ์จะยังคงอยู่ ความสัมพันธ์นะคะจะ ยังไม่เรียกว่าไม่หายจากกันไปไหนนะคะ ทุกๆอย่างนะคะมันจะยังคงเป็นทิศทางที่ ความสัมพันธ์นี้เดินต่อไปกันได้แน่นอนในอนาคต นี่คือสิ่งที่แบบเด่นมากๆเลยนะคะ กับเรื่องราวในอนาคต แต่สิ่งที่เด่นไม่แพ้กันนะคะ มันมีไพ่5ไม้ แล้วก็มีไพ่8ดาบออกมา บีก็รู้สึกว่าไพ่5ไม้แล้วก็ไพ่8ดาบอะค่ะ มันดูเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความขัดแย้งนะคะ ความขัดแย้งนะ ความเอาแต่ใจนะคะ หรือสิ่งที่เข้ามาแล้วทำให้รู้สึกเหมือนกับว่ามันติดขัดแล้วมันก็อึดอัดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างนะคะในอนาคตอะก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะมีประเด็นกันอยู่จริงๆ เราพี่ก็มองว่าโอกาสนั้นน่ะ 50-80% เลยสำหรับการที่จะมีประเด็นกัน เพราะรู้สึกว่าไพ่ใบสุดท้ายนะคะที่ออกมานะ เราเป็น The Tower ใบนี้นะคะ มันเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆสะสมสะสมจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ๆนะคะ มันเลยทำให้ทุกอย่างนะคะที่มันไม่ได้แก้ไขปัญหากันให้ถูกจุดอะมันก็กลายเป็นช่องว่างในความสัมพันธ์แล้วทำให้ความสัมพันธ์นะคะมันได้มีการพังทลายลงไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเราถามว่าแล้วถ้าหากว่าเรานะคะสามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะคะสามารถกลับมาคุยกันได้สามารถกลับมารักกันได้เหมือนเดิมนะคะความรักของเราอะค่ะมันจะกลับมาดีไหมพี่ไพ่ก็บอกว่าความรักของเราครั้งเนี้ยค่ะมันก็มีโอกาสที่จะกลับมาดีแหละเพราะว่านะคะ The Hierophant นะคะ2ถ้วยนะคะแล้วก็ Temperance เนี่ยไพ่ทั้ง3ใบเนี้ยค่ะยังคงเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงพลังงานนะคะความรักนะความรักความเติมเต็มนะคะพลังงานที่เราทั้งสองคนนะคะยังไงอะค่ะก็ยังจะอยู่ในชีวิตของกันและกัน แล้วมันยังคงเป็นพลังงานที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะยังสามารถนะคะที่จะปรับตัวปรับใจเข้าหากันได้จริงๆแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคือการที่ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีบุคคลอื่นแทรกเข้ามาในความสัมพันธ์ ไม่มีรักซ้อนนะคะบอกได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีรักซ้อนจะมีก็เพียงแต่ทัศนคติที่มันไม่ตรงกันระหว่างคุณกับเขาเพราะสองถ้วยนะคะแล้วก็ The Hierophant เนี่ยชัดเจนว่าไม่ได้มีการทำผิดศีลเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะแต่มันจะมีคือ ระยะทางนะคะแล้วก็อัตราความเป็นตัวตนที่มันค่อนข้างสูงเกินไปสักหน่อยนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตามเนาะมันก็อาจจะทำให้เกิดประเด็นนะคะเกิดความอึดอัดในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ในอนาคตนะ แต่ทุกอย่างในความสัมพันธ์นะคะจะสามารถนะคะประคับประคองซึ่งกันและกันได้แต่จำเป็นนะที่จะต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันจริงๆนะคะไม่อย่างนั้นนะความสัมพันธ์น่ะมันก็จะไม่สามารถไปกันรอดได้นะคะเรามาดูต่อในส่วนของไพ่ Oracle นะคะโอเค แม้กระทั่งไพ่ Oracle ที่ออกมา5ใบตรงนี้นะคะคุณก็จะสังเกตว่ามันในไพ่ของการปล่อยนะคะมีไพ่ของการปล่อยวางมีไพ่ของการปล่อยความสัมพันธ์นะคะมีไพ่ของการปล่อยให้ทุกๆอย่างมันเป็นไปตามเวลาที่มันควรจะเป็นขึ้นมาเนาะแล้วบีก็รู้สึกว่านะคะสิ่งต่างๆนะคะจากไพ่ Oracle ที่เขาบอกกับเราเนี่ยมันดูเหมือนกับว่าถ้าหากว่าในตอนนี้คุณทั้งสองคนนะคะมีการคิดมีการวางแผนนะคะมีการเตรียมตัวมีการเตรียมการบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็อยากจะให้มันดำเนินไปแบบราบรื่นนะคะพี่ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจำเป็นต้องมีการลดอัตราความเป็นตัวตนลงก่อนนะคะถ้าหากว่าลดอัตราความเป็นตัวตนลงได้นะคะทุกอย่างมันก็จะสามารถดีขึ้นได้เพราะนะคะไพ่ของวงจรความรักนะคะแล้วก็ไพ่ของความลงตัวนะคะก็ยังขึ้นมา มันก็ชัดเจนมากๆค่ะว่าในความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาจะได้มีการร่วมทุกข์ร่วมสุขกันในอนาคตนะคะแล้วก็จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ลงตัวจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ เรียกว่าทุกๆอย่างนะคะจะเดินไปด้วยกันแบบราบรื่นในอนาคตแต่บางสิ่งบางอย่างมันอาจจำเป็นต้องมีการปรับและมีการเปลี่ยนนะคะเพื่ออนาคตที่สดใสในความสัมพันธ์นี้นะ มาดูในส่วนของพี่นางฟ้านะคะ ในเวลานี้ต่างคนต่างก็คิดถึงกันอยู่นะ แน่นอนนะในอนาคตความสัมพันธ์นี้นะคะจะมีความชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ มีความเป็นคู่ทวินเฟลมของกันและกันอยู่ด้วยนะ มีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ ในอนาคตนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ จะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่เอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ทนุถนอมใจกันและกันมากๆเลยนะ คุณและเขายังไงก็จะได้กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะคะ แต่ในระยะนี้นะ ก็ต้องบอกว่านะคะ ความสัมพันธ์นี้นะก็มีส่วนเกี่ยวในเรื่องของการเป็นคู่กรรมของกันและกันอยู่นะคะ ก็อาจทำให้ความสัมพันธ์อึดอัด อาจทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นนะคะ แต่ถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้แล้วความสัมพันธ์ในอนาคตนะคะ ก็จะมีความราบรื่นกลับมานะคะ มาดูต่อกันที่วันเกิดนะคะ วันที่เราก็ราศีเพิ่มเติมค่ะ คนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่3คนที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่2ค่ะ คนที่เกิดวันที่13นะคะ คนที่เกิดวันที่15นะ แล้วก็คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่23ค่ะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข15 19 84 22นะคะ แล้วก็86นะ โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะของคลิปนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ
เข้าสู่ในช่วงของการแนะนำสีผึ้งและกำไลนะคะ มาเริ่มกันที่กำไลสมปรารถนานะคะกำไลสมปรารถนานะคะทำจากหินหยกพม่าแท้นะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของการงานการเงินความรักเมตตานะคะ ผ่านการปลุกเสกมามากกว่า 9 วาระนะคะ ในกำไลแต่ละเส้นนะคะ ก็จะประกอบด้วยน้ำมันว่านพญาไก่แดงนะคะ แล้วก็ตะกรุดหัวใจมนุษย์นะคะ ก็จะเด่นในด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นะคะ มีแต่คนรักคนหลงนะคะ แล้วก็ให้โชคลาภด้วยนะคะ คนขาดคู่จะพบคู่ คนขาดรักจะพบรักนะคะ การงานมีแต่คนรักคนเมตตานะคะ แล้วก็มีในเรื่องของการเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ จะมีรุ่นพิเศษนะ จะเป็นรุ่นไม้กลายเป็นหินนะคะ อันนี้ก็จะเพิ่มในด้านของบารมีนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเข้ามาด้วยนะคะ ก็จะมีหลายสีนะคะ ให้เราได้เลือกเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเขียวหยกขาวไม้กลายเป็นหินหยกน้ำผึ้งนะคะ สีน้ำตาลอ่อนน้ำตาลกลางน้ำตาลเข้มนะคะ หรือว่าหยกเขียวจักรพรรดินะ เราสามารถเลือกได้เลยนะคะ มาต่อกันที่สีผึ้งสมปรารถนานะคะ สีผึ้งสมปรารถนานะ ก็จะเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ ใครเห็นใครรักมีแต่คนเอ็นดูช่วยเหลือนะคะ ตรึงใจผู้อุปถัมภ์นะคะ โชคลาภทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรือง รับเงินคล่องมือนะคะ เป็นสีผึ้งที่ผ่านการปลุกเสกแบบดั้งเดิมนะคะ จากปู่เสริฐมากสวัสดิ์นะศิษย์หลวงพ่อเคนวัดถ้ำคูหาเขาอีโต้นะคะ สีผึ้งนะคะจะตลับละ 499 บาทนะคะ ส่วนกำไลราคาเริ่มต้นที่ 999 ถึง 1,299 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจสั่งซื้อนะคะ คุณสามารถที่จะแอดไลน์นะคะ ตาม ID Line ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอด้านขวามือนะคะ มาสอบถามกันได้เลยนะคะโอเค ฝากสีผึ้งและกำไลด้วยนะคะ